วันพระห้ามทำ ห้ามนำของไปถวายเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระวังจะมีอย่างอื่นเอาไปกินแทน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ วันโกนไหว้เทวดา ไหว้ครูอาจารย์ วันพระไหว้พระและผี คนสมัยโบราณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถวายเครื่องสังเวยทุกวันพระ เพราะว่าแต่ก่อนบรรพบุรุษนับถือผี รุ่นต่อมาจึงปฏิบัติตาม ทำให้คุ้นเคยกับการไหว้ในวันพระ พอมายุคนี้มีคนบูชาเทพเทวาเป็นจำนวนมาก รวมทั้งพระภูมิเทวดา คนก็ยังนิยมไหว้และถวายของในวันพระ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะเมื่อท่านไม่ได้รับ เราเอาของไปวางไว้ จะมีพวกสวมรอยมาเอาไปกินแทน ครูบาอาจารย์ท่านว่าวันพระเป็นวันฟังธรรมของเทพเทวา เหล่าเทวดาจะไปรวมตัวกันที่เทวสภาเพื่อฟังธรรม ดังเรื่องเล่าทางพุทธศาสนาว่าวันพระองค์จตุโลกบาลจะตรวจดูว่ามนุษย์ได้ทำบุญให้ทาน รักษาศีล ภาวนากันหรือเปล่า แล้วจดบันทึกส่งขึ้นไปยังเทวสภา สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อรู้ว่ามีคนทำบุญให้ทาน รักษาศีล ภาวนาเป็นจำนวนมาก ก็จะอนุโมทนาบุญนั้น ทำให้เหล่าเทวดาปลื้มปิติ แต่ถ้าวันใดมีคนทำบุญให้ทาน รักษาศีลน้อย เพราะมั่ว หลงรื่นเริง หลงกิเลส เหล่าเทวดาเมื่อรู้อย่างนั้น ท่านจะเศร้าใจ สงสารมนุษย์ ว่าเกิดมาที่ดี แต่ไม่ทำดีเหล่าผู้รู้ท่านจึงมาสร้างกุศโลบายว่า วันพระให้เข้าวัดทำบุญ รักษาศีล ปฏิบัติธรรม เพราะจะได้บุญ และจะไม่ต้องกลัวว่าสิ่งไม่ดีจะมาปองร้าย เวลาที่เทวดาท่านไม่อยู่คุ้มครอง ในส่วนของครูบาอาจารย์ วันพระเป็นวันที่ท่านเข้าฌาน ปฏิบัติธรรม เราจึงไม่ควรนำเอาของถวายท่าน เพราะท่านไม่รับรู้ ไม่รับของไหว้เราดูจากสำนักต่างๆ จะหยุดในวันพระ เพราะสื่อสารกับครูอาจารย์ไม่ได้ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ในเบื้องต้น จึงขอฝากให้พิจารณา ในไตรภูมิพระร่วง วันโกนจะมีเลขาท้าวมหาราชทั้งสี่ ออกตระเวนเพื่อจดบันทึกบาปบุญของมนุษย์ แล้วส่งต่อให้ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ เพื่อส่งต่อให้พระอินทร์ วันพระท่านท้าวมหาราชสี่ออกมาจดบันทึกเอง เพื่อส่งต่อให้พระอินทร์ ถ้าบาปน้อย คนทำบุญมาก เทวนิกายก็จะรื่นเริงปรีดา รำฟ้อนสดชื่น ถ้าบาปมาก คนทำบุญน้อย วันนั้นอาจสลดใจ และปกติวันพระมักจะเกิด หนึ่ง คนทำบุญมาก ผีมาขอเปรตมาขอ สอง นักเล่นคุณไสยปล่อยของ ปล่อยผีเล่นงาน สาม ในช่วงวันเพ็ญจิตใจมนุษย์อ่อนไหวง่าย สัมผัสอะไรได้แปลกๆ สี่ วันเพ็ญแสงจันทร์สว่างมาก พวกแร่ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล และพรายปรอท หรือแก้วเสด็จได้รับพลังลี้ลับแปลกๆ แสดงตัวอาบแสงจันทร์สนุกสนาน ห้า วันเพ็ญเป็นจุดสูงสุดของพลังงานโลก วันแรมสิบห้าค่ำเป็นวันที่พลังงานลดลงจนสุด และเตรียมเปิดอีกครั้ง วันพระที่เหลือ คือวันที่จุดพลังงานอยู่ในภาวะจุดกึ่งกลาง หรือจุดจะแสดงผลเต็มที่ จะส่งผลให้ชะตาชีวิตมนุษย์ หากเกิดอะไรในวันพระแรมสิบห้า วันดับ หรืออมาวสี จะเกิดเรื่องนั้นตลอดเดือน และเหตุนั้นอาจขยายใหญ่มากเกินไป ส่วนวันขึ้นแปดค่ำ วันพระถัดมา คือจุดที่พลังงานในวันนั้น แรมนั้นเริ่มอยู่ในระดับสมดุล และวันเพ็ญจะมีผลเจ็ดวันข้างหน้า ถึงแรมแปดค่ำ คือวันพระที่จะเปลี่ยนพลังงานในระดับสมดุลอีกครั้ง ธรรมเนียมนิยมในการตัดไฟแต่ต้นลมแบบพุทธ คือตั้งใจเก็บตัวรักษาศีลแปดที่วัดเลย เพราะถ้าตั้งใจไว้ล่วงหน้าว่าจะงดเว้นจะออกห่างจากแหล่งกิเลส ฟังธรรม เจริญสตินั่งสมาธิ เดินจงกรม โอกาสที่กิเลสจะสำแดงเดชก็แทบไม่เหลือ และหลังจากเอาชนะกิเลสวันแรงได้ ก็จะไปยิระอะไรกับกิเลสวันเบา จึงเป็นอุบายประกอบความเข้าใจสำหรับผู้ต้องการเอาชนะกิเลสหยาบๆ ชนะบาปและความร้ายกาจของตนเองให้ได้ แม้ปัจจุบันฆราวาสส่วนใหญ่ไม่สะดวกจะถือศีลแปดวันพระ อย่างน้อยแค่ตั้งใจไว้ล่วงหน้าว่าจะถือศีลห้าทั้งที่บ้านและที่ทำงานให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตกกลางคืนสวดอิติปิโสเต็มปากเต็มคำสักสามจบ เท่านี้ก็เรียกว่าประพฤติธรรมน้องๆถือศีลอุโบสถแล้ว บางท้องถิ่นจะมีความเชื่อว่าวันพระเป็นวันปล่อยผีหรือปลดปล่อยดวงวิญญาณ อีกทั้งเชื่อว่าในวันพระในวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำ ยมโลกจะงดการทรมานสัตว์ที่ได้รับโทษทัณฑ์หนึ่งวัน และเปิดโอกาสให้สัตว์นรกเหล่านั้นสามารถรับบุญจากมนุษย์ได้ จึงทำให้เชื่อว่าในวันพระใหญ่จะมีวิญญาณออกมามากมายกว่าปกติ เพื่อมาขอส่วนบุญกับมนุษย์ จึงเป็นที่เล่าขานกันในสมัยโบราณว่ามักจะมีเปรตออกมากรีดร้องมาขอส่วนบุญในวันพระ ขณะที่บางความเชื่อก็ว่าในยมโลกจะหยุดทรมานสัตว์นรกเท่านั้น แต่ไม่ได้ปล่อยให้ออกมา ส่วนในมหานรกหรือนรกขุมใหญ่ สัตว์นรกก็ยังคงรับกรรมตามปกติ อย่างไรก็ดีความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนบอกเล่าสืบมาเพื่อให้ลูกหลานทำบุญถือศีลในวันพระและอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับหรือวิญญาณทั้งหลายที่ไม่ใช่ญาติก็ตาม ซึ่งการอุทิศบุญให้วิญญาณก็เป็นการทำบุญอีกประการหนึ่งเช่นกัน วันปล่อยของโดยความเชื่อแล้วการปล่อยของของผู้ที่เล่นวิชาทางไสยศาสตร์จะมีทั้งปล่อยของในวันอังคารในวันเสาร์หรือไม่วันโกนวันพระเพื่อไม่ให้ของนั้นเข้าตัวเพราะหากไม่ปล่อยของก็จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองทำให้ตนเองต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานาจึงต้องปล่อยของออกไปโดยไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องทำใส่ใครหรือปล่อยออกไปแล้วก็สุดแท้แต่เวรกรรมของผู้ใดที่จะโดนของนั้นๆเรียกว่าลมเพลมพัดนั่นเอง ซึ่งคนที่จะถูกลมเพลมพัดโดนของที่ถูกปล่อยมาได้ก็จะต้องมีวาระกรรมที่มาถึงตัวแล้วเท่านั้นจะหลบอย่างไรก็หลบไม่พ้นและต้องหาทางแก้หรือการถอนของเข้าตัวกันต่อไปแต่หากผู้ใดยังไม่มีวาระกรรมที่จะถึงก็จะไม่ถูกลมเพลมพัดขณะเดียวกันก็มีวิธีป้องกันตามที่คนโบราณบอกไว้เช่นหากวันพระวันโกนมีเสียงอะไรดังเกิดขึ้นก็อย่าไปทักเพราะอาจจะเป็นของที่ถูกปล่อยออกมาหากไปทักเข้าของนั้นอาจจะเข้าตัวก็ได้ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ